สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่ 1 396 บวก 23 ลบ 218 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 635 บวก 63 บวก 21 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 994 ลบ 812 บวก 22 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 199 บวก 22 บวก 55 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 276 บวก 22 บวก 22 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 472 บวก 27 บวก 28 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 899 ลบ 515 บวก 25 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 765 บวก 24 บวก 26 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 496 ลบ 315 บวก 22 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 337 บวก 55 บวก 27 เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่ 1 ตอบ 201 ข้อที่ 2 ตอบ 719 ข้อที่ 3 ตอบ 204 ข้อที่ 4 ตอบ 276 ข้อที่ 5 ตอบ 320 ข้อที่ 6 ตอบ 527 ข้อที่ 7 ตอบ 409 ข้อที่ 8 ตอบ 815 ข้อที่ 9 ตอบ 203 ข้อที่ 10 ตอบ 419
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย น้องๆสามารถฝึกฝนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆได้นะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามโจทย์ใหม่ๆ กับจินตคณิตของเรา แล้วพบกันใหม่ค่ะ